ที่จะบวชอยู่ไหนล่ะ ไปตามมาทีสิไป ไป ใครนะ
พ่อนาค
แล้วนาคที่จะบวชอยู่ไหนเล่า กูจะเอานาคกูไม่เอาพ่อนาคมึงรู้เรื่องไหมเนี่ย
ไงคุยรู้เรื่องไหมเนี่ย
เออยังไง
จะได้ทำขวัญไหมเนี่ย
จะรู้เรื่องไหมล่ะเนี่ยวันเนี้ย เดินไปดูมัน มันเปียก ยังไง ใคร
พ่อนาคครับ
แล้วนาคที่จะบวชแล้ว มึงรู้เรื่องไหมเนี่ย
หลายเที่ยวแล้วเนี่ย
นาคที่จะบวชนะ ไปตามมาเร็ว
แล้วตากฝนนี้ก็ไม่สบาย
เออ ไป ยังไง เฮ้ยมายัง ใครเนี่ย
พ่อนาคครับ
แล้วกูถามว่านาคที่จะบวช เอามาแล้วก็เข้าพิธีสิ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ กูถามจริงๆนะ
ว่า
มึงเดินตามมันทำเหี้ยอะไรเนี่ย แล้วมึงไม่กางให้เขาอ่ะ
เอ้ากูถือมากูก็กางให้ตัวกูเองสิ
มึงไม่กางให้หัวหน้า
นี่กูเมียมึงหรือเปล่าเนี่ย
หัวหน้าดี
แล้วกูเมียมึงหรือเปล่า
กูสามารถเลิกกับมึงได้เพราะเขาเลยนะ
ใช่สิมันไม่เหมือนเดิมแล้วนี่มึงกับกูอ่ะ
เออ ใช่อยู่แล้วหัวหน้าโอ้ยเวรกรรม ไปไหนแล้ว เออดีดีดีเอาเงินคืน
เฮ้ย
ไปไหน นี่อยู่นี่ มึงก็กางให้เขาหน่อย
ไอ้เบล
เตะผัว เชิญเชิญเชิญพ่อนาคเชิญ
อ่ะ มาจ้ะ
ไปหา
ลูกชายลูกชายชื่ออะไรลูก
จักรหมา
ลูกชายหมอชื่อสักกหมา อ่ะถ้าพร้อมแล้ว
พี่บ้านครับแคบจังเลยบ้านนี้บ้านจนเหรอ
ก็เขาไม่ค่อยมี
หนูไม่มีที่จะนั่งแล้วเนี่ย
นี่นั่งตรงนี้หน่อย ถ้าพร้อมแล้วเราจะขอเข้าพิธี <laughs> โง่จริงๆโง่จริงๆ <laughs> มันเป็นสำเหลี่ยมมันทุบไม่เข้า
นั่งได้ไหม
ถ้าพร้อมแล้ว อ่ะ เชิญประจำที่กันเคลียร์ทางเคลียร์ที่ด้วย แม่นั่งข้างบน
เฮีย
เขามาแล้ว เชิญแม่นั่งข้างบนนะเดี๋ยวตูดก้นเปียก
อ๋อเป็นเจลกันฝน เจลกันฝน ผมจะได้ไม่เปียก
ไอ้ห่าทำตรงนี้เหมือนที่ อยเพิ่งอาบน้ำใหม่ๆเลย เออแบะๆนะ
ตอนแบบว่ายังไม่ผมยังไม่แห้ง
เออนั่นแหละ
ยังไม่ได้
นี่ มันต้องอย่างนี้เซ็ตยันคิ้ว
อ๋อมันเป็นครีมล็อกหน้าไงนะ
เออ
ครีมล็อกหน้า
ถ้าพร้อมแล้ว พ่อนาค
โอ้โหเจลโดนตาดูนี่มันตาแข็งหมด
ตั้งจิตตั้งใจนะวันนี้ จะ ขอบคุณมากนาคนี่ก็สกปรกเหมือนกันนะเนาะ บอดจะมั้งมึง พร้อมนะเราจะขอเข้าพิธีณบัดนี้ ขั้นแรกเลยขอ อัญเชิญเทวดา มาชุมนุมกันณสถานที่นี้ นะ หายเจียวดีด นะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สามล ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญเทพธิดาฟ้าดินเจ้าปู่เจ้าย่าเจ้าป่าเจ้าเข้ามาสิงสถิตอยู่ณวัดสักสารลอยท่าเรืออยุธยาณบาท ดอน มโหรี โอ้ย ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญ พ่อนาคไปรับตังแป๊บ ขอให้ คุณแม่อย่าเจ็บอย่าจน ให้รวยเหลือล้น สุขอุลา สมใจปรารถนาทุกสิ่งทุกประการอย่าได้เจ็บอย่าได้ไข้ ให้ตายไปเฉยๆ
เฮ้ย บ้านพูดไงเนี่ย
กว่าจะตายก็อีกเป็นร้อย
วัน
ร้อยปี
ปี
โอ้ยนี่ก็แต่งหน้าไม่สนใจจริงๆข้าพเจ้าจะขออัญเชิญเทพโลตัสบิ๊กซี เส้นทันมาสิงสถิตอยู่ณสถานที่นี้นะบาท ดอน มโหรี พ่อนางเอ๋ย วานบอกให้เขาเคลียร์ไปตีที่อื่นบ้างก็ได้ หมอน้ำตาไหลแล้ว
ซื้อใช่ไหม
ข้าพเจ้า จะขออัญเชิญเทพโตโน เทพกันชัย คู่เตยนั้นไซและน้องเขานม มาสิงสถิต อยู่ณสถานที่นี้ณบัดเนือดน โมโหเลย
เฮีย
ไฟพังไหมเนี่ย
โอ้ดับเลย
1 2 3 4 5 6ซื้อให้ใหม่เลย8ดวง
วานดูสมองเบลทีที่ ห่วงไฟยิ่งกว่าห่วงหัวกูอีก ขอโทษนะ กระซิบเหี้ยอะไรล่ะ กระซิบอะไร
พี่ค่ะ วันนี้หนูแต่งหน้าไม่ติดกับพี่ ก็บ้านเจ้าภาพหลังคาเขารั่ว น้ำหยดใส่หน้าตลอดเลยเนี่ย
มันละลายไง
พอแต่งแล้วมันก็ละลายคิ้วก็เขียน
มันไม่ย้ายที่แล้วเมื่อกี้เห็นนั่งขยี้อยู่ เอา ดูแลลูกเต้าด้วยนะ
ค่ะ
โอ้นาคเอ้ย โอ้ย พอหน้า ก่อนที่เจ้าจะเกิดมานั้นแม่ของเจ้าลำบากจัง
ได้ไหม นี่รอดรอดไปได้
น่าจะเป็นยุงก้นป่อง เมื่อกี้บวมเป่งเลยน่าจะดูดเลือดมาเยอะ พ่อนาคเอ้ยแม่ของเจ้าหลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินหากิน เลี้ยงเจ้าและครอบครัว รอดรอดแสดงว่ารอด ยุงก้นป่องนะ ดูดเลือดมาเยอะอะเนาะก้นป่อง พ่อนาเอ๋ยเมื่อคุณแม่ล้นฟ้า มา ไหนน่ะ
เรื่องก่อน
ขอเวลาน้ำตาหมอไหลแป๊บ ทำไรนะ
แมงวันครับ
แมงวันหรือยุงก้นป่องเอาดีๆ
ผมว่าแมงวันนะครับ
แบมือถ้าไม่มีมีเรื่องนะ
แมงวัน
<laughs> สมองหมอเอง
แน่
มันยังอยู่ดีครับหมอ
ครับผม นาค สี มาแหล่บ้างไหมนาคมือหนักเนาะ
หน้าที่พี่
แต่พี่แหล่เอง
เปลี่ยนลิฟต์เลย
พ่อนาค พ่อนาคเอ้ยพ่อนาค
เจ้ารู้ไหมว่าชีวิตแม่นาคลำบากแค่
เป็นไรอะ
มึงมาทำขวัญ หน้าเขาจะห้องน้ำมึงแล้วเนี่ย
วันนี้ตบอยู่ใช้อลิตบหัวด้วยวันนี้ ใจเย็นนะมึงอะใจร้อน นาค
ครับ
อย่าแซงหมอสิ
ขอโทษครับหมอ
นาคก็รู้อีเหี้ยนี่เขามือหนัก เฉยๆนะใจเย็นนะเสียงดีจังเลยอ่ะ เออ ได้
ครับ
ไม่ต้องใส่แล้วถอดเลย
หมอขึ้นเลย พี่จะพาน้องเศร้าบิดแว่นแว่นแว่นละบิดแป้นแป้นแป้นไปกับมอเตอร์ไซค์พี่จะพาน้องเศร้าบิด120บิด130เอาให้น้องพอใจเรื่องนี้ลงที่ไม่แรง พี่เอาไว้ซื้อแกงเอาให้น้องพอ บิดแป้น มารวมผูกเรือกับเราสองคนเงีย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 
เออเออท่านพอ เอาเฮ้ย โอ้ ไอหาคิงคองก้นป่อง
มีแต่ยุงก้นป่องเนี่ย
นี่หน้าฝนจะขับเลยมันอันตราย พอเธอเล่นเข้ากันดีจังเลยผมเมียกันปะเนี่ย